สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ด่วน ลาเต้ เกมแล้ว ของจริง ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อุตส่าห์หนีไปอยู่เกาะ ล่ะยังเกมคาเกาะไปเลยจ้า หญิงผู้สูงศักดิ์สภาพ ไม่สวยเลย เราว่าใช่นางคงไปอัพหน้ามาใหม่ พิมพ์ลายนิ้วมือก็รู้ ฮัลโหลฮัลโหล พี่ทนายต้องมาช่วยหนูนะ ตืดตืดหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถให้บริการได้ในขณะนี้ อ๋อ ใครนะ แป๊บแป๊บติดประชุมอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า นางคิดว่าตำรวจไม่กล้าจับกลางทะเลหรอครับ นางผีพรายลายดอก ทุกวันนี้นางเหมือนตกนรกทั้งเป็น จะกินจะอยู่ก็ไม่มีความสุข หลบหลบซ่อนซ่อนหน้าก็เปิดออกไปรับแดดรับลมไม่ได้นี่แหละ เขาถึงเรียกว่า ตกนรกทั้งเป็น ทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่วันนี้ถึงขั้นเอาผ้าถุงคลุมหัวละ ฮ่าฮ่าฮ่า ชีวิตมันง่ายอยู่แล้ว แต่ไปใช้ให้มันยากทำไมเนาะลาเต้ ไม่เข้าใจลาเต้เขาเลยจริงๆ ปิดหน้านี่คือไม่สวยชะมะ หรือกลัวหน้าเป็นฝ้า ผีทะเลจริงๆเมื่อวานยังเดินย่ำหิมะ ในพักอยู่เลย ถ้ากลัวขนาดนั้น ก็ไม่น่าจะโชว์ ทำเกลืออะไรนะ ป้ายานยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยมีข้อความว่า นั่นนั่นอีเต ขี้อายขึ้นมาเลยนะยะ เวลาเต้นรูดเสา ยั่ววีระไม่เห็นอายแบบนี้ ขอขอบคุณตำรวจพัทยา คุณตำรวจเกาะช้าง ขอบคุณพันธมิตร มวลมหาสมาชิกทุกๆคนค่ะ การจับมิจฉาชีพนางนี้ได้ครั้งนี้ เป็นความร่วมมือร่วมใจหลายฝ่ายประสานกันไม่ว่าจะเป็นทีมเราทีมของอีกหลายเพจ อย่างอย่าหาทำโดยคุณไอรีนยูทูบเบอร์อย่างบูมน้อย และหน้ากากขาว และอีกหลายๆท่านพี่หลวงมาไกล ลุงมงคลน้าแต่ สายสืบสายลับ ส่งข่าวทุกๆอีฉันกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ และที่สำคัญคือโจทย์ของอีเกตหรือลาเต้ ที่ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งตัวจากประสานงานทุกอย่างภาคพื้นที่ประเทศไทย ที่สำคัญที่สุดคือ3สายสืบยายนาป้ากอย และ วิงแหว่ง กราบขอบพระคุณที่ช่วยกันกำจัดภัยสังคมในครั้งนี้ค่ะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าทนายรีบไปประกันตัวด่วน ตัวจริงไหม ขอดูหน้าหน่อย เขาจะโดนข้อหาอะไรบ้างคะ หมิ่นประมาทใส่ร้าย และพวกพรบคอมหรือเปล่าคะ อ้าว นอนฮ่องกงดิคืนนี้ อยากให้ดาบมาไกลไปเยี่ยมเต้จัง อยากรู้ว่าถ้าเจอกันเต้จะสั่งย้ายดาบไปที่ไหนอีก สงสัยตำรวจ ที่จับคงจะโดนย้ายออกหมดแน่เลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เหลือเต้ในห้องขังเพียงลำพัง แต่เดี๋ยววงแหวนรอบนอกบางคนคงเข้าไปอยู่เป็นเพื่อน วันก่อนยังเยาะเย้ยแต่แต่ อยู่เลยอายา งานนี้อาจมี ทนายบางคนโบกไม้โบกมือส่ายหัวบอกไม่รู้จัก ฮ่าฮ่าฮ่า มาดำ หมดทางหากินแล้ว จับอีลาตายได้แล้วเหรอ ไหนมันบอกอยู่เมืองนอกฮ่าฮ่าฮ่า แอบลุ้นมานานติดตามข่าวป้ายานมาตลอดไม่ค่อยเม้น แต่วันนี้ข่าวจริงๆข่าวดีจริงๆค่ะ ขอบคุณป้ายาน และทีมงานทุกๆคน คนที่กำจัดภัยสังคมนี้ค่ะ แต่ขอไอ มุดฮีอีกคนนะคะป้า เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือคุณสายลมที่หวังดี ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มมดคันไฟ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ลาเต้ เกมเพราะคลิปอวดว่าตัวเองฉลาดแต่ลืมไปว่าความจริงตัวเองโง่หมายหัวคนอื่นไว้ทั่ว แต่ตัวเองโดนหมายศาล อาญา อ้าวอ้าว ข่าวดีส่งท้ายปีอีลาตายโดนรวบห่างแล้ววาซาน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จริงทีเถอะอยากเห็นหน้ามันจัง อีสุดนรก อยู่ในกลุ่มนี้ให้เลื่อนดู จริงดิ รอซ้ำพวกขบวนมัน ถ้าซักทอดงานงอก จริงเปล่าถ้าจริงฉลองต่อคริสต์มาสอีกวัน ยาวถึงปีใหม่เลย ขอให้เป็นจริงค่ะรอลุ้นนะคะ ข่าวจริงไหมคะ ใช่ค่ะ ตัวจริงค่ะพี่ ท่านไม่มีหน้ากากหลายสี ฮิวฮิว เอาไปเลยล้านไลค์ครับ เก่งเกินอยู่ประเทศอังกฤษ แต่โดนตำรวจไทยจับฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอดไปเลยจ้า ใช่ มาดามจริงๆนะ อยากเห็นคลิปเห็นข่าวตอนเขาจับ ตาจัง อยากแน่ๆกับใจ อยากถามชัยพลว่าวันนี้รู้จักหมาดำลาเต้ไหมคะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่รู้จักครับผม เขาเกาะผมดังครับ ไม่นะ ผมคิดว่าผมไม่รู้จักนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ลากคอมันมาหากันเลยค่ะ ไม่รู้จัก ฮ่าฮ่าฮ่า จะมีคอนเทนต์ทำกันอีกไหม ไม่รู้จักเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้เราก็ต้องคอยดูกันนะคะว่าชัยพลนั้น จะรู้จัก มาดามลาเต้หรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ